ดวงชะตาชาวราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนมกราคมปี 2568 เป็นเดือนแห่งความหงอยเหงา เศร้า ซึม โดยเฉพาะคนที่มีความรักยังไม่ได้แต่งงานเป็นช่วงของ ปีดวงแตกในเรื่องราวของความรัก ที่จะส่งผลให้มีเรื่องราวกระทบจิตใจให้มีปัญหา ดวงชะตาชาวราศีกันจะเห็นได้ว่านะคะ ดาวประจำตัวนั้นก็คือดาวพระพุธซึ่งจะ โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในเรือนของปุตตะ ปุตตะในทางโหราศาสตร์เนี่ยว่าโปรเจกต์งานโครงการความคิดริเริ่มฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้มีไอเดียบรรเจิดอยากจะทำนู่นทำนี่มีอะไรใหม่ๆการค้าการขายแต่ยังมุมที่เป็นอริแปลว่ายังมีมุมที่ยังไปติดขัดมีเรื่องราวที่อาจจะส่งผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องราวของการเงิน เพราะอะไรเพราะในดวงชะตาเดือนนี้จะเห็นได้ว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรไปเป็นอริอริแปลว่าทำให้มีเรื่องเครียดเรื่องเงินเรื่องทองระวังจะกระเป๋าหายมีหนี้สินอย่าให้คนยืมเงินหรือว่าโดนคน รูดกระเป๋า หรือว่า เดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังกระเป๋าตังค์ให้ดีเพราะอาจจะมีเกณฑ์มีสูญหายมีปัญหาระวังจะเป็นหนี้สินก้อนใหญ่เพราะใช้เงินไม่รู้เรื่อง นะเพราะอะไร ดวงชะตามีความเสี่ยงฉะนั้นการที่จะลงทุนหวยรวยโชคนั้นอาจจะมีเกณฑ์ไม่ได้ตามที่คาดหวัง คนที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคต้องบอกก่อนนะคะว่าในพื้นดวงเดิมในโหราศาสตร์ไทยเขาผูกตามเวลาเกิดเนี่ย มันถึงจะอ่านได้ทราบได้ ฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่ว่าชาวราศีกันทุกคนน่ะ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ไม่ใช่ผิดมหันต์อยู่ที่พื้นดวงใครดวงมัน และเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความทุกข์ระทมหนักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเงินทองไม่มีความสุข เพราะสุภาพคือความสุขความสำเร็จมีแต่หนี้สินนะจะมีเรื่องให้เครียดเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องราวของความรักระหว่างแฟนจะมีโอกาสมีปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะเพราะสุภาพเนี่ยก็คือ ความสุขความสำเร็จโคจรไปเป็นอริแปลว่าอริก็คือมันถึงว่ามีเรื่องที่มีปัญหาการลงทุนมีความเสี่ยงโปรเจกต์การโครงการจะมีปัญหาบทบริวารจะสร้างความวุ่นวายใจการเงินการทองมีเรื่องราวที่ส่งปัญหาหนี้สินตอนนี้ดาวพระราหูก็เล็งดวงชะตา ฉะนั้นแปลว่าเรื่องราวที่อาจจะมีก็คือต้องระวัง เรื่องสีเทาๆหวยแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยไม่เด่นในดวงชะตาคนที่จะเป็นเจ้ามือนะแชร์หวยลูกโซ่เนี่ยต้องบอกกันนะเขามีดวงมาฉะนั้นคนที่มีดวงมาก็คือหมายถึงว่าเขาทำได้ ถ้าคนไม่มีดวงมานั้นเขาทำไม่ได้นะฉะนั้นตอนนี้ดาวราหูเล็งชะตาต้องระวังมันจะมีเรื่องให้ต้องทุกข์เกี่ยวกับคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาเรื่องราวของสุขภาพมีปัญหาเรื่องราวของหน้าที่การงานเพราะเป็นเรื่องราวของดวงชะตานะและดาวพระอังคารจะโคจรนะถอยหลังซึ่งโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนนะซึ่งโคจรในลักษณะมนก็แปลว่านิ่งอยู่กับที่ฉะนั้นแปลว่าจะต้องไปเจอปัญหาความวุ่นวายความยุ่งยากในเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อจะมีคนเข้ามาแต่เหมือนว่าจะมาสร้างปัญหาความวุ่นวายให้กับเรา นะฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้จะระวังอุบัติเหตุการเดินทางก็ต้องระมัดระวังระวังปัญหาจากเรื่องของการงานปัญหาจากโปรเจกต์งานโครงการซึ่งแสดงว่าจะไปวุ่นวายนะ วุ่นวายฉะนั้นระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนระวังทิศทางปัญหาของการเงินเพราะการเงินนั้นอยู่ในมุมที่มีความเสียหายฉะนั้นจะต้องพึงระมัดระวังตัวให้ดีระวัง คอลเซ็นเตอร์หรือมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบของต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาซึ่งเข้ามาจะมาหลอกเราทำให้เราจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองฉะนั้นจะต้องระมัดระวังตัวทุกรอบด้าน นะอย่าเชื่อใจใครเพราะดวงชะตานะยังมีเรื่องราวที่ส่งผลกระทบความเสียหายอยู่ในช่วงของเดือนนี้เพราะนี่เป็นเรื่องราวของชาวราศีกันย์ในเรื่องของเดือนมกราคมที่จะส่งผลทิศทางเป็นไปอย่างไรจากจักรราศีตามตัวเลขซึ่งบ่งบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นอย่างนี้ฉะนั้นการพยากรณ์คือดูจากมุมดาวและดวงชะตานะไม่ใช่อยู่ดีพูดเองเออเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะแค่อยากจะให้ทุกคนนำไปเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่หลงนะฉะนั้นและจะสามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้นะคะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ